แค่เขินให้น้องหน่อยได้ไหมอ่ะนะฮะ เออเสียงอยู่ไหนเสียง ขุยอันน่ารักไหม นางฟ้าวันนี้สวยไหมครับ <laughs> ขุยอัน say something อ่า
ไม่ตื้อค่ะ
<laughs>
แต่ว่าน่ารัก
ขุยอันอันนี้ชิงเหอได้ไหมของชิงเหอได้ไหม
ของฉัน
โอ้ยตอบอย่างไวเลยอะนะฮะเรื่องแบบนี้โอเคครับทุกคนครับนะฮะฝากทุกคนด้วยนะครับทุกคนจ๋าแน่นอนนะครับงานวันนี้นะฮะก็ล่วงเลยมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปช่วงท้ายนี้นะครับขุยอันก็จะมีการถ่ายรูป take photo นะครับแล้วก็แจกลายเซ็นให้กับบรรดาแฟนคลับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ถ่ายรูปทุกท่านทุกคนเลยขุยอันโอเคไหม
โอเค
take photo everyone
โอเคค่ะ
โอเค you okay
โอเค
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานจัดเตรียมโต๊ะบริเวณตรงนี้นะฮะให้ขุยอันนะครับนั่งแจกลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับทุกคนโอเคไหมครับนะฮะแล้วก็น้องบอกว่าจะมอบเวลาตรงนี้ให้กับทุกคนได้แบบเต็มที่เลยทุกคนจะให้น้องพักหรือว่าให้น้องแจกเลยงั้นให้ให้น้องพักแป๊บนึงในช่วงที่แบบรอเตรียมโต๊ะดีกว่าไหมฮะอ่าดีกว่าไหมฮะทุกคนจ๋านะครับหรือว่าจ๋า อ๋อโอเคนะมาดูตรงไหนฮะโอเคเดี๋ยวไปแจกตรงโน้นนะครับทุกคนจะพักหรือว่าให้น้องพักก่อนไหมหรือว่ายังไงเอ่ยได้หมดเลยโอเคคุยกันโอเคไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมหลังจากที่เราเป่าเค้กแล้วก็ดู presentation แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆนะครับจากบรรดาแฟนคลับนะครับคุยกันครับอ่าเดี๋ยวเราจะ move ไปอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าดีไหมฮะตรง backdrop แล้วก็จะได้แจกลายเซ็นตรงนั้นสำหรับใครที่อยากได้ก็ต่อแถวกันไปแล้วก็ถ่ายรูปทุกคนจะได้รูปทุกคนจะได้คลิปไม่ไม่มีใครแบบเหลื่อมล้ำกันแน่นอนนะครับโอเคไหมคุณอันโอเคงั้นคุณอันไปเบรกสักครู่หนึ่งนะนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันนะครับ อ่าโอเค ทุกคนครับมีความสุขกันไหมถ้ามีให้ตอบว่าเอาแบบไหนดีนะฮะถ้ามีขอเสียงกรี๊ดดังๆให้คุณอันอีกรอบหนึ่งนะฮะ สุดยอดสุดยอด นะครับเดี๋ยวน้องเข้าไปรอให้ทุกคู่ให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับใครอยากได้อันดับแรกอันดับต้นนะครับก็เรียงต่อแถวได้เลยเพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเราในส่วนการเช่าเวลาเช่าสถานที่นะครับก็ประมาณนี้ถ้าเกิดเราแจกลายเซ็นก็ประมาณห้าทุ่มพอดีนะครับในการที่เราจะมอบความสุขกับบรรดาแฟนคลับนะครับที่มารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ